โอเค กลับมาที่สไลด์นะ ฉะนั้น From Obscurity to mainstream ผมจะยกตัวอย่างให้อยู่ สองสาม ตัวแล้วกันที่ผมทำการบ้านมา ของต่างประเทศนะ คุณลองดูนะ จากตัวที่ยังเป็นลูกผีลูกคนจนขึ้นมา เขาขึ้นกันมา อยากให้ดูอย่างนี้ครับ ขึ้นมากี่เด้ง คุณจะได้มีความคาดหวังที่ ค่อนข้างสะท้อนความเป็นจริงว่า ถ้าคุณอยากจะได้กำไรแบบหลาย ๆ เด้งอ่ะ หนึ่งคุณต้องรอนานแค่ไหน สองระหว่างทางคุณต้องเจออะไรบ้าง Apple คุณรู้ไหมจุดเปลี่ยน Apple คืออะไร คืออะไรครับ iPhone เราคิดว่า iPhone ใช่ไหม ผมมองว่าจุดเปลี่ยน Apple จริงๆอ่ะ คือตอนที่ Steve Jobs ลง แล้วทิมคุกขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ Apple ไม่มีปันผลเลย แล้วก็จะ invest ในอะไรที่ค่อนข้างระมัดระวัง ส่วนทิมคุกเนี่ย ถ้าคุณไปดูนะ เขาจะพยายามรีดค่าใช้จ่ายออกไป สุดๆเลย รีดค่าใช้จ่ายเต็มที่ และพยายามออก Product Line ที่เร่ง Margin ให้สูงที่สุด คุณก็จะรู้ว่าโทรศัพท์อย่าง iPhone จะมีมา Margin ต่อเครื่องจะสูงกว่าพวกโทรศัพท์จากจีน โทรศัพท์ของ Samsung ถูกต้องไหมฮะ อ่ะ ก็มี brand value อะไรก็ว่าไป มาดูก่อนนะ แล้วก่อนก่อนที่จะไปดูว่าเราจะหามันยังไง หุ้นน่ะ นี่ time frame week นะ หุ้นเนี่ย Steve Jobs หน้าตายมา สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ตอน iPad สอง iPad สาม จะไม่ได้เป๊ะๆนะ แถวๆนี้แหละ หุ้นมันไม่ได้มันไม่ได้ขึ้นหวือหวาขนาดนั้นนะครับในตอนนั้น นี่คือนี่คือหลังแตกพาแล้วนะแต่ช่างมันคุณดูคุณดูแบบนี้ไปแล้วกันเพื่อความง่าย จาก สองพันเก้า อ่ะ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ก็ได้ เพราะ iPhone มัน สองพันเจ็ด สองพันสิบ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด เนี่ย อยู่ สิบ เหรียญ จนกระทั่ง สองพันสิบเจ็ด อ่ะ ก็ขึ้นขึ้นมาแค่ สามสิบ เหรียญเองนะ ขึ้นมา สาม เท่า ก็ไม่ได้ขนาดนั้น เจ็ด ปีขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่า under ไปนิดหนึ่งเฉยๆสำหรับหุ้นที่เป็น growth stock สำหรับผมที่ผมเห็นว่ามันโตมากๆ มีเหตุผลอยู่ สองสาม อย่างหนึ่งคือทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้วลดภาษีคนรวยเต็มที่เลย ผมไปนิวยอร์กในปีที่ปีที่ทรัมป์ขึ้นมาเป็น ขึ้นมาเป็นตรงนั้นพอดี แล้วเห็นเลยว่า scene มันเป็นยังไง ออ พอเขาลดภาษีคนรวย ทิมคุกขึ้นมามีอำนาจเปลี่ยนแปลงได้เต็มที่ แล้วก็เป็น iPhone แบบหลายๆรุ่นน่ะไอ้ที่แบบที่เริ่มออกกันหลายๆรุ่นเนี่ย สองศูนย์หนึ่งเจ็ด นี่คือปีที่ทรัมป์ขึ้นคุณดูนะกว่าหุ้นจะขึ้นมหาศาลตรงนี้สักสามสิบเหรียญ เนี่ยราคาหุ้นสักสามสิบเหรียญได้ ยึกยักอยู่หลายรอบขึ้นมาหกสิบเหรียญแล้วก็ร่วงมาสามสิบเจ็ดเหรียญ กว่าจะเริ่มชูดจริงๆอ่ะ กว่าจะมาเริ่มชูดจริงๆ ถึงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เจ็ดสิบเหรียญเนี่ย ก็ตั้งนานนะ จากสามสิบ ขึ้นมาเลเซหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นมาหกเด้ง และนี่คือในปีที่แบบดีมากๆของเขาแล้วของเขาแล้วนะฮะ ผมมองว่า นี่คือตัวอย่างที่ที่ดี ของอะไรที่เรารู้จักอยู่แล้วแล้วมัน mainstream ได้อีก ถ้าคุณมีอะไรที่เป็นลูกผีลูกคนแล้วแจ้งเกิดอาจจะได้มากกว่านี้แต่การทำแบบนั้นก็เสี่ยงกว่า นะ นะ มีอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าเรา เราน่าจะรู้จักแต่ว่า แต่ว่าเพิ่งมารู้จักตอนมันดังแล้ว ก็คือตู้บุญเติม ตู้บุญเติมอ่ะ ผมได้มีโอกาสไปคุยฟังสัมภาษณ์เขาตอน ไอ พี โอ ได้ไม่นานเลยนะ แล้วเขาบอกเขาพูดมาคำหนึ่งว่า เติมเงินสิบบาทอ่ะ มันได้ ค่าธรรมเนียมสองบาท ต่อหนึ่งตู้ แล้วผมก็ตกใจว่าเฮ้ยมันมีคนใส่สิบบาทแล้วยอมจ่ายค่าธรรมเนียมสองบาทเหรอ อย่างนี้เซเว่นก็กินไปหมดแต่ด้วยความที่เรายังอ่อนน่ะยังดูไม่เป็นเขามาพูดว่า คุณรู้ใช่ไหมตอนนั้นเซเว่นก็เติมเงินได้ เซเว่นก็เติมเงินมือถือได้แล้วคนจะไปเติมตู้บุญเติมทำไม บางทีการทำการบ้านเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องกราฟ คุณเราเป็นคนกรุงเทพกันหมดเลย เราไม่มีใครใช้ prepaid คนที่ใช้ prepaid จริงๆมันไม่มีเงินเยอะขนาดนั้น เขาขับมอไซค์มาเติมเงิน เช้าสิบบาทกลางวันสิบบาทเย็นสิบบาท แต่ขั้นต่ำในการเติมที่เซเว่นเนี่ยคือการเติมครั้งละร้อย เราก็มานั่งคิดเติมครั้งร้อยมาเติมไม่ได้เขาไม่มีร้อยหนึ่งครับ เขามีเต็มที่ทีละสิบบาท
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
แล้วรู้ว่าปีนั้นน่ะ ปีเนี้ยปีของสี่สิบห้าเนี่ย ไอเติมทีละสิบบาทอ่ะ เขาเติมกันไปทั้งประเทศปีนั้นเติมไปเท่าไหร่คุณรู้ไหม เจ็ดพันสองร้อยล้าน มองเติมหา ผมแต่ตอนนั้นน่ะผมฟังแล้วผมว้าว แต่ผมก็ไม่เชื่อว่ามันจะไปได้ขนาดนั้น เพราะผมคิดว่ามันเก่งมันกินกำไรมากเกินไป เรามองไม่ขาด เห็นไหมขนาด obscurity เห็นโอกาสชัดๆ ไม่ขาดซื้อนะ แต่ไม่ได้ believe ขึ้นไปหน่อยๆแพงก็ก็เลิก แล้วคุณมาดูตู้บุญเติมรอบนี้ จะมาทำน้ำทำอะไรก็ตามถูกต้องไหมคุณก็มาเห็นเต่าบิน ขนาดเต่าบินโปรโมทเต็มที่คุณยังไม่เชื่อมันเลยว่ามันจะทำได้ ถามว่าเต่าบินขึ้นจาก หก บาทมา ยี่สิบสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ ขึ้นประมาณขึ้นประมาณ สี่ เด้งในระยะเวลาประมาณ สี่ ปี อันนี้ amazing อันนี้ของจริง อ่า ผมว่าไม่ถึง สิบ ผมว่าใกล้ใกล้ตึงแล้วแหละ แต่ประเด็นคือ นี่คือ obscurity to mainstream สิ่งที่เราต้องหาคือหาของพวกนี้ ถ้าหาของพวกนี้นะ หาเจอนะ งบการเงินเป็นเรื่องรอง valuation เป็นเรื่องรอง กราฟ เป็นเรื่องรอง ในใจผมนะ ที่ผมพูดกับคุณว่าผมไม่สามารถที่ทำให้คุณ hole in one ได้ ผมไม่สามารถให้คุณเจอหุ้นสิบเด้งได้ แต่ผมช่วยเพิ่มโอกาสได้จำได้ป่ะ หุ้นพวกนี้ดีไม่ดีจำเป็นต้องแหย่ขาไว้หน่อย การเป็นคนรวยต้องโดนโดนหลอกบ้าง ต้องแหย่ขาไว้หน่อย ต้องต้องยอมแบบว่าให้เขา คือ คืออันเนี้ยตอบยาก เหมือนก็บอกต้องใส่เงินในปริมาณที่เรายอมเสียได้ทั้งหมดอะพี่ แต่คำถามคือถ้าใส่ไม่เยอะแล้วจะรวยไงวะ ทริคของผมอย่างหนึ่งคือสมมุตินะ กราฟจะมาช่วยคุณตรงนี้ ถ้าคุณซื้อไม้แรกที่ประมาณเจ็ดบาท ยังยังไม่ตอบไม่เป็นไรฮะ ถ้าคุณซื้อของไม้แรกที่ประมาณเจ็ดบาท ส่วนตัวผมนะ ผมก็ดูสิว่ามันขึ้นไปเท่าไหร่ปลอดภัย ถ้ามัน <coughs> ถ้ามันขึ้นมาสักประมาณเก้าบาทสิบบาท มันกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ คุณก็เติมของได้ อาจจะเติมได้น้อยลง อาจจะไม่ได้เติมเท่าเดิม คุณอาจจะมาเติมอีกทีสัก let's say ประมาณเก้าบาทสิบบาท เติมอีกทีตอนที่กราฟมันเริ่มยืนแถวมา สิบเอ็ด บาทกว่า อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เห็นภาพไหมฮะ ฉะนั้นกราฟจะเป็นช่วยในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง ว่าในแถวเนี้ยถ้าอยากจะเข้าเข้าได้หรือยัง ถ้าอยากจะเติมเติมได้อีกเท่าไหร่ บริหารความเสี่ยงส่วนนั้น แต่กราฟไม่ใช่ตัวมาบอกคุณว่าคุณหุ้นตัวนี้จะไปได้ไกลแค่ไหน ไม่มี มีบางคนนะเคลมทฤษฎีกราฟว่าสามารถนับคลื่นแล้ว forecast อนาคตได้ ไม่มี ไม่มีใคร forecast โควิด ไม่มีใคร forecast สงครามยูเครน ไม่มีใคร forecast inflation ที่จะขึ้นมาขนาดนี้ ถ้าทุกคน forecast inflation ที่ขึ้นมาขนาดนี้ เราควรจะกักตุนน้ำมันให้มากกว่านี้ ถูกต้องไหมฮะ ฉะนั้นไม่ไม่มีอ่ะ <coughs> ผมก็เลยมองว่าเนี่ย obscurity to mainstream เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่สำคัญมาก มีอีกตัวหนึ่งที่ ที่ เป็น success case ในอดีตแล้วกันพูดอย่างนี้ก่อน คุณก็ต้องระวังนะว่าผมแอบอ้างเอา success ในอดีตมาเป็นตัวขายคุณ ก็ต้องระวังนิดหนึ่ง แอล พี เอ็น เนี่ยคือ super stock ในอดีตเลยนะ คุณพอทราบไหม ทำไม คือคอนโดโครงการใหญ่ที่สร้างได้เร็วและราคาถูก มันเซิร์ฟกับตลาดในเวลานั้น เพราะสมัยก่อน คอนโดในเมืองคือคอนโดราคาแพง ผมไม่แน่ใจพวกเราได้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 ดูศึกษาอดีตแค่ไหน แต่ว่าพี่ๆหลายๆท่านน่าจะพอจำได้ว่าสมัยก่อนถ้าคอนโดยุค ยุคปี สองพันน่ะยุคแรกๆนู้นน่ะ คอนโดสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นคอนโดราคาแพง แล้วพอเริ่มมีเทรนด์รถไฟฟ้าออกกระจายเป็นส่วนต่อขยาย จะเริ่มมีคอนโดราคาถูกลง แอล พี เอ็น เขามาเขามาจับตรงนี้ อะไร ไอ ดี โอ อนันดามาจับตรงนี้ถึงได้แจ้งเกิดในช่วงนั้น แต่วันนี้ ใช้ไม่ได้แล้วนะ เห็นภาพป่ะฉะนั้นโจทย์ที่ผมว่าเราจะมานั่งคุยกันคือ แล้วอะไร เป็นสิ่งที่เป็น obscurity แล้วน่าจะเป็น mainstream ในอนาคต ผมว่าโจทย์จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ที่คุยมาทั้งหมดคือ success story ในอดีตหมดเลย อีกตัวหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือ Coca-Cola เป็น success story ของ Warren Buffett ถูกต้องไหมครับ คุณดูหุ้นมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะ มันก็มีช่วงดีของมัน สมมุตินะ คุณซื้อ คุณซื้อสมัย Warren Buffett คุณคิดดูนะ คุณเนี่ยจะทนถือหุ้นได้ขนาดนั้นจริงเปล่า ตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ยันปี สองพันสี่ ก็คือประมาณ หก ปี หุ้นมันไม่ได้ไปไหนนะ ต่อให้จ่ายปันผลให้กับคุณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าก็อาจจะ อาจจะไม่ไหวนะ ใช่ป่ะ มันเพิ่งมาพุ่งจริงๆอ่ะ มันเพิ่งมาพุ่งจริงๆอ่ะ ปีนี้เองหลัง สองพันสี่ แล้วเพิ่งมาพุ่ง Amazing ตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด บาทไปประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อันเนี้ยได้เก้าเด้ง แต่คุณดูดิ กว่าจะมาเก้าเด้งได้มันเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ consumerism การบริโภคมันมันมามากขึ้น มันมาจากการที่ประเทศกำลังพัฒนา คนที่อยู่ในประเทศกำลังพัฒนามีเงินมากขึ้น ก็เลยสามารถซื้อ Luxury โค้กนี่คือ Luxury ในพวกอินโดงอินเดียนะ อ่า ได้มากขึ้น นะฮะ อืม ก็ เนี่ยเราก็ต้องมานั่งแกะโจทย์ว่า the next thing คืออะไร อย่างผมเองอ่ะแชร์ให้ตัวหนึ่ง นี่คือตัวที่ผมสนใจ แต่มันลูกผีลูกคนนะพี่นะ
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ ซี เอส ไอ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 โทรมาได้เลยนะคะ